สวัสดีครับเอ่อรับพัสดุนะครับ จากคุณมงคลนะครับ ส่งมา ดูกันว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารหรือว่าเป็นอะไร ครับ ปึ๊บ โอ้แพ็คมาอย่างดีเลยครับ ปรับดูเปล่าๆเครื่องแรก ICOM สอง จี เอ็กซ์ เอ ที อ้าว สอง จี เอ็กซ์ เอ ที เหมือนกัน เป็นคู่เลยนะครับ อ่าคราวนี้เราจะลองป้อนไฟ ตอนนี้ไฟอยู่ที่สิบสาม อ๋อ เอาอีกก่อน เจ็ด โอเค เจ็ดแล้ว เอาละ เจ็ดแล้วนะครับเราจะลองป้อนว่า เอ่อ เปิดติดหรือเปล่า อ๋อ เรามาดูนี่กันก่อนดีกว่า สภาพภายนอกเครื่องแรกนะครับ กริบกริบเลยเนาะ โอ้ย เจ้าของรักษาดีมากดูดิ มัน ปุ่มยงปุ่มยาง ก็มีวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถรักษาสภาพให้สวยงามนี้ได้คือใส่ซองหนังนะครับ มันก็จะช่วยได้ บางท่านก็ ไม่ชอบใส่ แต่ผมว่าใส่ซองหนังนี่ดู ดู ขั้วนะครับ สวยงามนะครับ ด้านบน ไม่มีที่ปิดตรงนี้มา ขั้วเป็น ซี คลิปเลยนะครับ อ่า เอาป้อนไฟกัน นะครับ เปิดติดหรือเปล่าเอ่ย เปิดติดไฟแดงค้างนะครับ สเควลไม่ดัง ไฟแดงค้าง ลำโพงไม่ดัง มอนี้ มอนี้ มอนี้ก็ไม่ดังนะครับ เปิดมาไฟแดงค้าง โอเค ก็ปิดนะครับ โอเคนะครับ เครื่องนี้ผ่านไปเครื่องที่หนึ่งนะครับ อ่า ปิดแล้ว ไฟแดงหายไปแล้ว อ่า ไปเครื่องที่สองนะครับ เรามาดูกันนะครับ เครื่องที่สอง เครื่องที่สองนะครับ สภาพ ก็กริบเหมือนเดิม
อยากคิวสองสามเนี่ย
ไม่มีบินนะครับ
แปลงคิวสองสามสอง
พวกไฟมีรอย
สิบหก
นิดหน่อย
สามเออแปลงวอสิบหกสี่
ด้านบนไม่มีที่ปิด
เจ็ดเปลี่ยน
ครับ
ใช้เครื่องใดเปลี่ยน
ขั้ว บี เอ็น ซี นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
สาม
คลิปตรงนี้ดีกว่า เอา
จันทบุรีคิวสองสาม
ติดมาน้อยหน่อย ติดนิดๆนะครับต้องมองเหลื่อม
สองสาม
ๆอันนี้สเควลดัง ลำโพงดังแต่หน้าจอ หน้าจอหน้าเสีย ต้องลอกฟิล์ม กดส่งได้ ทำไมลำโพงเบาๆ โอเคนะครับเครื่องที่สองเปิดติดนะครับแต่จอจางนะครับตัวเลขหาย ลำโพงดังเปิดติด ปิดดับโอเคครับขอบคุณครับที่ไว้วางใจ
คิวสองสาม
อาร์ เอ็น เค ข้าวมันไก่สื่อสารนะครับวันนี้รับเครื่อง ICOM IC สอง จี X A T สองเครื่องนะครับ ขอบคุณครับที่ไว้วางใจครับ